เฮ้ยทำไมตู้ร้านเราถึงขายดีจังนะครับพี่ๆน้องวันนี้ผมก็จะมาอธิบายปัจจัยหลายๆอย่างให้พี่ๆน้องได้ฟังนะครับอ๋อสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 นะครับพฤษภาคมหรือว่าวันพฤหัสบดีนะครับสับบดีนั่นแหละครับผม วันนี้นะครับผมก็จะให้พี่ๆน้องๆมาดูนะครับวันนี้เราก็ปิดเป็นเจ้าตัว 18 นิ้ว B1000 นะครับก็อยากจะบอกว่าว้าวผมร้องว้าวเลยนะครับเพราะว่าขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ เราขึ้นมา 40-50 ใบเนี่ยแล้วก็ผลตอบรับคือว่าดีมากนะครับขายดีมากนะครับแล้วก็ เป็นเจ้าตัวตู้แขนไลอาเล่นะครับอยู่ด้านหลังผมนะ ก็ปิดไปอีก16ใบวันนี้ก็คือตอบโจทย์มากนะครับแบบว่า แบบผู้บริโภคแบบว่าบริโภคดีนะครับก็เลยกลับมาซื้อเพิ่มนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็ไซส์ดีนะครับก็ความคงทานหรือว่าการใช้งานก็ระยะในการใช้งานก็5 ปีถึง 10 ปีได้เลยนะครับเป็นไม้อัดอย่างดีเลยนะครับผมก็ระยะในการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับของและวัตถุราคาที่แพงขึ้นก็ขึ้นกับวัสดุในการทำนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับเป็นกล้องหลังแล้วก็อธิบายให้พี่ๆน้องฟังนะครับว่าทำไมมันถึงขายดีจริงๆนะครับแบบว่าหลังเทศกาลมาแล้วเฮ้ยร้านเราก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แบบว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าเทศกาลหรือว่าหลังเทศกาลร้านอื่นอาจจะเงียบไป drop ไปร้านเราก็ยังไม่ได้ drop นะครับยังเจิดจ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ๆน้องผมจะกลับเป็นกล้องหลังให้พี่ๆน้องดูนะครับผมเป็นกล้องหลังให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการใช้งานหรือว่า
นี่นะครับผมก็กลับมา
ยอดขายก็ยังดียังตอบโจทย์นะครับก็เป็นแหล่งที่แบบว่าว้าวตัวนี้ผมร้องว้าวเลยนะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นเจ้าตัว B1000 18 นิ้วไม้อัดภูเขานะครับ ความสูงก็อย่างที่บอกเลยนะครับพี่ๆน้องๆก็70 เซนนะครับ70 เซนนะครับส่วนความกว้างนะครับอยู่ที่60นะครับลึก74นะครับตัวนี้ว้าวผมร้องว้าวอย่างเดียวเลยครับเพราะว่ามันตอบโจทย์มากนะขายดีมากนะครับซื้อตู้เปล่าจากร้านเราไปก็ไม่ต้องกลัวนะครับพี่ๆน้องๆนี่เลยครับผม ให้ สายตัวนี้ไปเลยนะครับสายเข้าดอกให้ ฟรีนะครับร้านอื่นอาจจะไม่มีหรือว่ามีหรือเปล่าผมว่าไม่น่ามีนะปกติตู้เปล่าเขาขายกันเขาจะไม่แถมสายนะสายตัวนี้คิดถ้าคิดเป็นตังก็ 5-60 บาทเลยนะเนี่ยครับ ไม่ได้ถูกๆนะครับนี่เลยนะครับตัวนี้ก็ B1000 นะครับการซับใยเราก็ทำมาออกแบบมาดีนะครับไม้อัดอย่างดีเลยเนี่ยครับ ไม้อัดภูเขา20 มิลสวยๆเลยแล้วก็เป็นสีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับผมเนี่ยเลยมาพร้อมกับหูจับเหล็กอย่างนี้นะครับผลเสียของหูจับตัวนี้ก็คือ มันจะทำให้เสียงมันสะท้อนนะครับ แต่เราตัดปัญหาตรงนั้นด้วยการมาซับพรมตรงนี้นะครับรอยเนี่ยครับ มันก็จะไม่สะท้อน มันก็จะไม่ว้องว้องนะครับ เสียงก็จะบีบอัดออกได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็คือจังหวะที่หน้าดอกกระแทกลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแรงเป็นพรมนะครับ พรมที่ซับเสียงเนี่ยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับผม มันไม่สะท้อนเสียงขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามันเป็นไม้แบบนี้ สะท้อนแน่นอนนะครับ จะทำให้เสียงมันเพี้ยน หรือว่าเบสบวม หรือว่าเบลอได้นะครับ ตัวนี้ก็บีบอัดออกมาได้ดีนะครับ ก็หนึ่ง ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ มันตอบโจทย์แล้วก็คุณลูกค้าซื้อไปแล้ว ผมนี่ก็ทดสอบแบบว่าจากลูกค้าจริง ๆ เลยนะครับ เนี่ย ซื้อไปแล้วเขาก็กลับมาซื้อต่อ เฮ้ย ก็ไปบอกกันต่อปากต่อปากไปเรื่อยๆนะบอกว่าเฮ้ยร้านนี้มันโอเคนะมันดีนะ ผมซื้อมาใช้งานได้ประมาณ 5 ปีถึง 10 ปีได้เลยเนี่ยตู้เปล่าใบละ 3,500นะครับ พร้อมตะแกรงสวยๆลายปั๊มเนี่ยครับละเอียดอย่างดีเลยนะครับ เนียนกริบนะครับผม เนี่ยครับเห็นไหม ผมซูมให้ดูเลยละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็ติด ฟิลเตอร์กันฝุ่นกันแมลงกรองเสียงได้ดีนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าถามว่ามันมีผลกับเสียงไหมก็มีครับ มีผล แน่นอนนะครับ ก็จะทำให้มัน drop ลงนิดนึงนะครับ แค่นิดเดียวนะครับ ผม แต่ก็ รักษาดอกได้ไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัว ตู้แขนไลเล่ VSL นะครับผม ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ตู้เปล่าใบละ2,600นะครับ ตัวนี้ก็คือ ร้านเราจะมีอยู่ 4 รุ่นนะครับ ตั้งอยู่ตรงโน้นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ 4 นะครับ รุ่นที่ 1 ก็คือ 3,200 3,200 2,900 2,900 2,600นะครับผม คืออย่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวนะผมก็จะปั๊มลมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใบละ2,600นะครับ ก็คือส่งวันนี้นะครับ ตู้แขนน่ะ16 ใบนะครับผม88 16เนาะ เนี่ยครับพี่ๆน้องก็หน้าร้านนะครับ ผมก็ใครอยากได้ก็ติดต่อสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ทดสอบจาก การใช้งานจริงนะครับ ผม วันนี้ก็คืองานเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็รอลูกค้ามารับของนะครับ ว้าว เป็นบรรยากาศในการทำงานที่ผมจะมาให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับ ไม่มีร้านไหนให้ดู แล้วก็ ผมไปดูมาหลายที่ที่บอกว่า ตู้ไม้อัดแท้ ไม้อัดแท้มันคืออะไร ไม้อัดแท้ คุณอย่าไปพูดอย่างนี้ มันมีหลายเกรดนะครับ แค่ว่าไม้อัดมันมีหลายเกรดนะครับผมนะผมจะเสียบลมนะครับ พี่ๆน้องๆก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาครับผม